กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่เกม Lucky Neko กันอีกแล้วนะ อ่ะ อ่ะวันนี้เราก็มีช่องแจกเครดิตฟรีบอกทุกคนกันด้วยนะ นั่นก็คือช่อง สอง เอ็กซ์ Joker Slot นั่นเองนะคะอ่าช่องนี้เขาก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับช่อง สอง เอ็กซ์ Joker ได้นะคะอ่าโอเค ช่องเราก็มีแจกเครดิตฟรีเหมือนกันนะ กติกาก็มีอยู่ว่าแชร์คลิปนี้นะคะ ลงกลุ่มสามกลุ่มนะ แล้วก็แคปส่งมาที่ ไลน์ ไอ้มาร์คศูนย์สี่ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยเผื่อมีคำถามนะคะ อยู่ในกติกา เออ เออ นั่นแหละ จะได้ไม่พลาดเนาะ จะได้ทำถูกกติกากัน โอเค ก็เล่นเกมกันเลยดีกว่าเรา อ่ะอ้าว เปิดมาก็ยังไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้อะไรเลยแหมเฮ้ย เฮ้ย มันจะไม่ได้จริงเหรอดิ เหลือสี่บาทแล้วเฮ้ย โห ได้กลับมาสี่บาทนะ อ่ะ อ่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เออ เฮ้ย ได้กลับมาอยู่ ได้กลับมาอยู่ ถึงแม้มันจะน้อยนิดแต่ก็ยังได้ เออ นี่ อ่ะ ไปต่อดิ ไปต่อดิ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยสิบสี่บาท โอเค โห เอ้ย เอ้ย ได้กลับ ได้กลับคืนมาแล้วว่ะ ได้กลับคืนมาแล้ว ทุกคน สองร้อย สามร้อยแล้ว โอ้โห เอ้ย เอาเรื่องนะนี่ เนี่ย เนี่ย เกมแตกดีของเรานะคะ เกม Lucky Neko เออ เกมนี้มันแตกดีอยู่นะ เออ สำหรับเราอะสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะคะ อ่ะ อ่ะ กดต่อกันเลย ไม่รอช้านะ เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อย อย่าเพิ่งดูดกลับดิ โอ้โห โอ้โห เอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ นี่ อืมคือหกร้อย เอ้ย เอาว่ะ เอ้ย เก้าร้อยแล้ว โอ้ แบบเดียว จะพันแล้วนะ แล้วจะเหน่อทำไมนี้ <laughs> แล้วจะเหน่อทำไม <laughs> โอ้ นะ เฮ้ย ยังได้อยู่ เอ้ย ได้อยู่ นะ ไปต่อเลย อือหือ ร้อยยี่สิบ ไปต่อ ไปต่อ อืม สี่สิบบาท โอเค เนี่ย ถ้าเป็นทุกคนนะคะ ได้มา พันหกสิบพันเท่าไหร่เนี่ย ควร ควรแบบ ควรพอแล้วนะ เดี๋ยวมันจะแบบ จากเราได้เราจะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใจกล้าพอก็กดต่อไปเลยนะ เออ เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองไง เออ นี่ เออ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เราเชื่อใน ความสามารถของตัวเอง <laughs> เชื่อในดวงของตัวเองนะคะ เอ้ย เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ไปต่อ เฮ้ย เดี๋ยว โห ไม่มาเลยเหรอ โอเค ยังมาอยู่ ยังได้อยู่ ได้อยู่นะ เออ เออนี่ มาอีก มา โอ้โห เฮ้ย เลขสวยจัง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย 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 scatter มาไหม แล้วเราจะโดนล่ออีกไหม โดนล่อไหม โดนล่อไหม โดน โดนไหม มา ไม่มา โอ้โห โดนล่อ เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว มันล่อเราอีกแล้ว เฮ้ย แบบนี้ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง โอ้ กูไม่กล้ามองหน้าจอเลยนะทุกคน กูปิดตาแล้ว กูปิดตาแล้ว มา โอ้โห โดนล่ออีกแล้ว โดนล่ออีกแล้ว ล่อดีจริงๆ ให้แม่งมันล่อเราสองรอบแล้วว่ะทุกคน ไอ้เหี้ย โอ้ ไม่มาเลยนะทีนี้ ไม่มาเลย ไม่มาเลย <coughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย <coughs> มันจะไม่มาให้เลยเหรอ ฮะ เออ นี่มาอยู่ ยังมาอยู่ ยังมาอยู่ อ่ะ ไปต่อ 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 โอ้ เงินลดลงเรื่อยๆเลย กูดูดกลับเก่งจริงวะ พูดเหน่อเลยนะนี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ย หกบาท กูได้ฮอนคูแดก สิบสอง สองเม็ดอะ สองเม็ดบาทอะ <laughs> เออ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เออ ยังมาอยู่ มาอีก เออ อย่างนี้ดิ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอ้ย ได้กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว <coughs> อ่ะ เจ็ดร้อยแปดบาทนะ เออ ได้กลับมาอยู่ เป็นร้อยไปเลย เป็นร้อยไปเลย <laughs> ได้ไหม ผมไม่ได้ ลดลงเลย อ่า ยังได้อยู่ สี่ร้อยสามสิบสองบาท เออ อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ เออ เนี่ย เฮ้ย เออ ยังได้อยู่ว่ะ ห้าร้อยห้าสิบสองบาท โอเค นะ เออ ร้อยแปดสิบ ได้อยู่ พันสองแล้ว ทุกคน เออ เฮ้ย <coughs> เอ้ย ห้าร้อยสี่สิบ เอาเรื่องจังอะ เอาเรื่องจังอะ นะ กดต่อ เออ เนี่ย ถ้าแม่งยังไม่ได้อีกนะ ถ้ากดไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เออ ถ้ามันยังไม่ได้ก็พอแล้ว เออ นั่นแหละ <laughs> เบ็ดร้อยอีกทีสิ เฮ้ย ได้อยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบ โอ้ เอ้ย เฮ้ย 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 อีกดิ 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 โอ้ย อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ขาดทุนจัด โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มาเลย มันไม่มาเลย ยังไง มาไหม ไม่มาอีก ไปต่ออีก สามสิบบาท อือหือ เฮ้ย <laughs> ลดลงมา เออ ได้อยู่ มาไหม มาไหม เออ ยังได้อยู่ เออ ยังได้อยู่ ยังไปต่อได้อยู่ คำว่าไปต่ออีกนิดนึง สำหรับเราแม่งไม่มีอยู่จริง <laughs> โอ้โห เนี่ย พลังความเชื่อมั่นในตัวเอง คือดี เอ้ย เป็นไงล่ะ หกสิบบาท โอเค หกสิบ ห้าสิบว่ะเมื่อกี้ สายตาสั้น สายตาไม่ดีนะเมื่อกี้ <laughs> ร้อยสามสิบแปดบาท โอเค ได้อยู่ เฮ้ย สิบแปดบาท โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้อยู่ก็คือได้ สองร้อยสิบหกบาทก็มาแล้ว เออ เอ้ย เอ้ย เอาว่ะ มาว่ะ คราวนี้ อืม มาอีก โอ้ ไม่มาแล้ว ไม่เป็นไร สี่ร้อยห้าสิบ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เยอะอยู่ เยอะอยู่ สี่ร้อยห้าสิบนี่ เฮ้ย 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 โดนล่ออีกแน่ๆเลย โดน เออ ไม่โดนว่ะ โอ้ ลิ้นพันกันเลยเมื่อกี้ อ่ะ free spin สิบครั้งนะคะ เออ นี่ <coughs> โอ้ จะ free spin หรือฟรีเกลือ ดูกันคราวนี้แหละ <laughs> เออ ร้อยแปดสิบได้อยู่ เอ้ย มาอีก มาอีกหน่อยดิ เขามาไหม ยังไม่มา อ่ะ ต่อไป มาไหม เออ มาอยู่ ห้าร้อยสี่สิบบาท นี่ อ่ะ อีก สองครั้ง มา ขอหน่อย มา มาหน่อยดิ เออ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ ก็ไม่ ไม่เกิดเท่าไหร่ เออ ไม่เป็นไร โอเค พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเมื่อกี้ โอเค กดต่ออีกนิดหน่อยแล้วกัน เจ็ดร้อยยี่สิบ อืม ได้อยู่ เป็นร้อยอีกทีนึงสิ ไม่ ยังไม่ได้ <laughs> เอ้ย เหี้ยอะไรนี่ เอ้ย ไม่เอาดี ไม่เอาดี เอ้ย เอ้ย พันสอง อ่ะ โอเค โอ้ จะสามพันก็ไม่สามพันนะ อ่ะ ไม่เป็นไรก็ ก็ <coughs> เราก็ได้มาทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ เออ ก็ได้มาอีกนิดนึงจะสามพันแล้ว เออ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาเยอะเลย เออ เยอะอยู่แหละ เออ ก็ เอ่อ จะพูดอะไรวะ ลืม เออ ช่างมันละกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปละ บาย